อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น ก็คันนี้ DYNA สองพันเจ็ด อ่า DYNA สองพันเจ็ดเช็คเลขคอแล้วเอ้ยเช็คเออเช็คเลขโครงแล้ว DYNA สองพันเจ็ด อ่าคันนี้คันนี้ยกมาจากบางพลีสมุทรปราการ ยกมาจากบางพลีสมุทรปราการคันนี้มาด้วยการสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติด อ่าสตาร์ทไม่ได้ อ่าจากที่ถามเจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่า ตอนก่อนหน้านั้นอ่าเขาเปลี่ยนไดสตาร์ทสตาร์ทเขาทำแล้วเขาทำเองแล้วอ่าเขาทำเองมาแล้วอ่าเขาทำสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไดสตาร์ทไม่มีแรงเขาเลยเปลี่ยนไดสตาร์ทเป็นไดสตาร์ทจีนเขาไปสั่งไดสตาร์ทจีนมาเปลี่ยนอ่าก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็เป็นอีกเป็นอีกอ่าพอมาตอนเนี้ยแล้วเขาก็เลยไปเอาแบตมาพ่วงแบตรถยนต์ร้อยแอมป์มาพ่วงแล้วเขาหนีบผิดขั้ว อ่าเอาบวกไปหนีบ ลบเอาลบไปหนีบบวกแล้วทำให้แบตแบตที่ตัวรถอ่ะมันช็อตไหม้บวมอ่าแล้วเขาก็เลยลองทำของเขาเองแหละแล้วก็ยังไม่ติดก็ยังไม่ติดอ่าเขาก็เลยยกมาให้เรายกมาให้เราอ่า เพราะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เลยเลยอ่าเราก็รู้จากข้อมูลของเจ้าของเขามีแค่นี้อ่าอันดับแรกเบื้องต้นเนี่ยรถพวกเนี้ย เราต้องทำยังไงก็ได้ให้รถมันมีไฟให้ได้ก่อนอ่าให้รถมันมีไฟได้ก่อนเนี่ยเจ้าของเขาซื้อแบตเขาซื้อแบตมาเปลี่ยนแล้วเนี่ย แบตก็ซื้อมา ตั้งแต่เดือนเก้าปีหกแปดแสดงว่าเขาทำอยู่ตั้งแต่เดือนกันยาแล้วเนี่ยยังเป็นเดือนพฤศจิกาก็ยังไม่ติดก็เลยยกมาอ่าตอนอื่นเรารถพวกนี้เราทำยังไงก็ได้ให้ให้มันให้ระบบมันติดก่อนเปิดก็คือเปิดสวิตช์กุญแจมาไฟมาเปิดไฟเลี้ยวทุกอย่างติดกดสตาร์ทได้อ่าอันดับที่สองคือทำให้มันกดสตาร์ทได้และติดให้ได้ด้วยอ่าพออันดับที่อันอ่าพอสตาร์ทได้และติดปุ๊บคราวนี้เราต้องมาไล่ระบบแล้วว่ามีส่วนไหนเสียหายส่วนไหนอะไรยังไงไหมอ่า มันหลักๆมันมีแค่นี้มันมีแค่นี้แต่คันนี้เราคิดว่า มันไม่น่ามีอะไรหรอก มันไม่น่ามีอะไรหรอก เราคิดว่านะมันไม่น่ามี อะไรลึกซึ้งเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เพราะว่าเขาเอาแบตร้อยแอมป์มาพ่วงแล้วเสียบผิดขั้วทำให้ขนาดแบตเตอรี่ยังไหม้อ่ะเอาคิดดูแล้วกันแต่แปลกอยู่อย่างเดียวก็คือ ทำไมฟิวส์เมนมันไม่ขาด ในขณะที่เอาแบตเตอรี่ร้อยแอมป์มาพ่วงแล้วเสียบผิดขั้วจนแม้กระจนกระทั่งลูกแบตอะ ไหม้ควันขึ้นเลย แต่ทำไมฟิวส์เมนมันไม่ขาดอ่ะ อ่าแล้วคราวนี้ฟิวส์เมนมีไว้ทำไมมันจะมีไว้ทำอะไรเนี่ยถ้าฟิวส์เมนในเมื่อสี่สิบแอมป์ฟิวส์เมนไม่ตัดไม่ขาดเอองงเลยไหมงงอ่าตอนนี้เราก็จะ เอาแบตเตอรี่เขาใส่ เพื่อดูว่าระบบมันติดไหมระบบมันติดไหมระบบมันติดไหม แต่ดูแล้วไม่น่าไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะเนี่ยไม่น่าจะ ยากน่าจะยาก ไม่น่าจะยากโอ้โห อึ๊บ เราเอาแบตใส่ แล้วมาลุ้นกัน อ่าซึ่งคันนี้ขั้วขั้วขั้วละลายไปแล้วเนี่ยเราทำขั้วใหม่ขั้วมันละลายไปแล้ว อ่ะอย่างที่เราเคยสอนนะใส่แบตเตอรี่เวลาใส่ใส่ขั้วบวกก่อนค่อยใส่ขั้วลบ เพราะอะไรทำไมถึงบอกให้ใส่ขั้วบวกก่อนเพราะเวลาเราไขขั้วลบอะ เวลามันถึงมันถึงมันจะโดนเฟรมอะมันก็ไม่ช็อตเพราะมันคือขั้วลบลงกาวอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไขขั้วลบก่อนแล้วค่อยไปไขขั้วบวกเวลาคุณเอาประแจไขขั้วบวกแล้วไปโดนเฟรมมันจะช็อต ซึ่งคันนี้คันนี้เป็นเดิมเป็นหัวฉีดแล้วเขาเปลี่ยนเขาแปลงเป็นคาบู อ่า รถมันก็ไม่ติดมาแต่เราก็คิดว่ามันไม่น่ามีอะไร เท่าไหร่เราใส่แบตเรียบร้อย ใส่แบตเรียบร้อยเปิดสวิตช์กุญแจ อ่าไฟไฟมานะไฟมาไฟมาไฟกล่องไฟกล่องไฟก็มา เลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวซ้ายไฟติด เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาติดไม่ช็อต อ่าไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำแต่ อ่าทุกอย่างติดหมด เปิด on อืมเหมือนจะติด เฮ้ย เอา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 เรื่องเอาเรื่อง เอาเปิดก๊อกก่อน เอาเรื่องเอาเรื่อง มันก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดก๊อกน้ำมันก่อน เอาตาได้ตาได้แล้วตาได้แล้วแต่ยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติดเดี๋ยววัดไฟวัดไฟ อันนี้ใกล้ๆวัดไฟคอยคอยมีไฟไหม อ่า คอยไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟออกเลย คอยไม่มีไฟออกเลย อ่าเดี๋ยวเราเช็ครีเลย์ เช็ครีเลย์ ไหนดูดูรีเลย์สิ นี่ดำ ดำน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลตัวใหม่เขาดำตัวเก่า อืม เช็ครีเลย์เช็ครีเลย์ อ้าวไปไหนอะ เช็ครีเลย์ ตัวนี้อะไรตัวนี้สี่ขา ตัวนี้สี่ขา อ่าตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ห้าขา ใช้ได้ทั้งสองตัว อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ทั้งสองตัว แต่คราวนี้ รีเลย์ตัวเนี้ย มันเยอะไป รีเลย์ตัวนี้มันสี่สิบแอมป์มันเยอะไป เนี่ยเขาซื้อผมซื้อมา ใช้ได้ไหมใช้ได้นะรีเลย์ตัวเนี้ยใช้ได้ใช้ได้ผมบอกเลยใช้ได้แต่มันเยอะไปมันสี่สิบแอมป์ค่าค่ากระแสมันรับกระแสได้สี่สิบเกินสี่สิบอ่าไม่เกินสี่สิบแอมป์เวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเกิด เวลากระแสไฟมันช็อตในตัวระบบอะ ถ้ามัน มากกว่ายี่สิบแอมป์แต่มันไม่เกินยี่สิบไม่เกินสี่สิบแอมป์อะรีเลย์ตัวนี้ก็จะไม่ขาดไม่พังแล้วไฟมันก็จะช็อตในระบบเพราะว่าโดยปกติแล้วรีเลย์มันจะอยู่แค่ยี่สิบแอมป์ใช้แค่ยี่สิบแอมป์ยี่สิบแอมป์เท่านั้นยี่สิบแอมป์ใช้แค่ยี่สิบแอมป์เพราะอะไรทำไมถึงยี่สิบแอมป์เพราะว่ารีเลย์ในระบบมันจะอยู่ประมาณนั้นแหละแค่ยี่สิบแอมป์เพียงพอพอเวลาที่ไฟมันเกินยี่สิบแอมป์อะรีเลย์มันก็จะขาดก่อนโดยไม่ไปกระทบกับกล่อง อี ซี เอ็ม รถอ่าแต่ถ้าใส่สี่สิบแอมป์เข้าไปเหมือนเราใส่ฟิวส์ over fuse อ่ะอ่าสมมติฟิวส์สิบห้าแอมป์เราไปใส่ยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์อ่ะฟิวส์เวลาไฟมันเกินกระแสสิบห้าแอมป์มันก็จะไม่ขาดอ่า เหมือนกันแต่ถามว่าใส่ใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาตัวยี่สิบแอมป์เรามาใส่ให้ตอนนี้เราจะคืนเขาอันนี้เราจะคืนเขานะสี่สิบแอมป์เนี่ยตัวนี้สามตัวเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้สองตัวเลยเป็นยี่สิบแอมป์ทั้งสองตัวเลยอ่าเพราะว่ามันมีรีเลย์ระบบกับรีเลย์สตาร์ทซึ่งยี่สิบแอมป์เพียงพอยี่สิบแอมป์เพียงพอแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะทำการ ล้างปลั๊กทุกปลั๊กอ่าล้างปลั๊กล้างฟิวส์เปลี่ยนฟิวส์อ่าเปลี่ยนรีเลย์เปลี่ยนฟิวส์เพื่อดูว่า ฟิวส์มัน มีปัญหาไหมแต่มันก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกแต่เราก็ต้องล้างเพราะตอนนี้มันไม่ติด เดี๋ยวเรามาเช็คฟิวส์ อ่ะมามาเรามา มาเช็คฟิวส์เช็คฟิวส์อันนี้เราเปิดสวิตช์ on แล้ว อ่าตัวนี้มีตัวนี้มี มี ตัวนี้มี ตัวนี้ ตัวนี้มี ตัวนี้มีมี มี มี อ่าตัวนี้ไม่มีตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มี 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 อ่าตัวนี้มี มีไหมอันนี้มีหนึ่งตัวเนี่ย ตัวนี้มีตัวนี้ใช้งานเนี่ยแต่ไม่มีออกเนี่ย อันนี้มีไหมอันนี้ไม่มีอ่าเดี๋ยวเราจะทำการล้างเปลี่ยนฟิวส์ และเปลี่ยนรีเลย์ทั้งหมดเลย เปลี่ยนฟิวส์แล้วเปลี่ยนรีเลย์ทั้งหมดเลยแป๊บหนึ่งนะวัยรุ่น พัด อ่าเราทำการล้าง ล้างให้หมดเลย อ่า ล้างปลั๊กให้หมดอ่าปล่อยมันเดี๋ยวมันจะแห้งไปเอง อ่า อ่าคราวนี้เราทำการเปลี่ยนฟิวส์ไอ้เปลี่ยนรีเลย์เป็นยี่สิบแอมป์อ่าเห็นไหม สิบสองโวลต์ยี่สิบแอมป์ อ่าตัวสีน้ำตาลเมื่อกี้มันสี่สิบแอมป์อ่าเราจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบแอมป์แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ขาเพราะของเดิมมันแค่สี่ขา อ่า แต่เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างปลั๊กให้หมดเลยที่เกี่ยวกับระบบจุดสตาร์ทอ่าแทงเซนเซอร์ปลั๊กไดชาร์จเอ้ยปลั๊กไดสตาร์ท อ่าเปลี่ยนให้ใหม่ใส่ให้ใหม่หมดเลย อ่ะฟิวเมียนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลังเดี๋ยวเราล้างถอดหรือปลั๊กล้างไอ้นั่นไปไหนเดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อน อ่ะเดี๋ยว เช็คปลั๊กแทงเซนเตอร์ล้างล้างให้หมด เดี๋ยวบางทีไม่มีอะไรหรอกที่กากที่เพื่อนที่เกลือที่ตะกัน อิเล็กทรอนิกส์ cleaner อืมล้าง ล้างเรียบร้อย อืม ไปฝั่งนี้ต่อ อ่าล้างล้างทั้งหมด มา รีเลย์ฟิวใหญ่ฟิวเปลี่ยนแล้วรีเลย์เปลี่ยนแล้ว ล้างฟิวก่อน รีเลย์เปลี่ยนแล้วฟิวเปลี่ยนแล้ว อ้าวไอตัว เช็คไฟคอยเขาไปไหนวะ ไม่ใช่ปากกาวัดไฟ อ้าวไปไหนวะ นี่มา ลุ้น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  มา เฮ้ยมาแล้วเนี่ยไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว น้ำมันกูเปิดท่าไหนวะงงวะมองจับหัวไม่เห็นวะ on off on อ่ะ ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ โอ้โหโคตรนิ่มอ่ะ เอาใหม่ใหม่ ดูโอ้โคตรนิ่มอ่ะได้สตาร์ทดี ดูเดินเบาดูเดินเบาก่อน โอ้เดินเบานิ่มนิ่มนิ่ม เรียบร้อยจบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบติดเรียบร้อยเดินเบานิ่งกิ๊บเรียบร้อย หวาน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไม่น่ามีอะไรบอกแล้วมันไม่มีอะไรหรอกพวกนี้หาเล่ง่ายจะตายห่า
แค่นี้นะ
เออจบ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 แน่นอน อ่ะ สวัสดีครับวัยรุ่นอันนี้ก็วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ Dyna คันนี้ก็ยกมาเช่นกันรถไฟช็อตสตาร์ทไม่ได้อ่ารถไฟช็อตสตาร์ทไม่ได้ก็ตอนนี้จัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วอ่างานเขาให้เรามา ทำให้มันสตาร์ทติดให้ได้ดังเดิมอ่าซึ่งคันนี้เป็น Dyna หัวฉีดแต่แปลงเป็นคาบูอ่า Dyna หัวฉีดแต่แปลงเป็นคาบูอะไรเราเช็คอะไรให้หมดเรียบร้อยแล้วสตาร์ทติดได้เหมือนเดิมตามปกติเรียบร้อยทุกอย่างอ่า เปิดสวิตช์กุญแจ โช้ค เปิดจุด on ไฟเลี้ยวมาครบหมดอ่าไฟเบรก ไฟเบรกนี่เบรกเออเบรกเท้าเบรกเท้าติดครบหมด ไฟสูงไฟสูงไฟต่ำแอร์อ่าติด อ่าโอเคติดครบเหมือนเดิมตามปกติ ติดครบเหมือนเดิมตามปกติก็มารับกลับบ้านได้เลยนะครับอ่ามารับกลับบ้านได้เลยเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยในงานส่วนของเราปลุกชีพให้มันสตาร์ทติดให้ได้ดังเดิมโอเคนะครับวัยรุ่น ก็เปลี่ยน ชุดฟิวส์ไปใหม่ชุดฟิวส์ใหม่รีเลย์ใหม่ใส่ ยี่สิบ แอมป์ซึ่งของเขาเอามาให้เนี่ยมันเป็น สี่สิบ แอมป์อ่า สี่สิบ แอมป์ซึ่งใส่ใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับแต่เวลาที่เกิดว่ากระแสไฟมันเกินมันจะไม่ตัดไม่ช็อตเอาอ่ามันก็จะไม่ตัดไม่ขาดเพราะว่ากระแสอ่ารีเลย์เขารับกระแสแอมป์เยอะเกินไปเราใช้อยู่ ยี่สิบ แอมป์เพราะฮาร์เลย์แค่ ยี่สิบ แอมป์ก็เพียงพอแล้วรีเลย์ระบบกับรีเลย์สตาร์ทสองตัวใช้ ยี่สิบ แอมป์ก็เพียงพอก็เปลี่ยนรีเลย์สองตัวฟิวฟิวไปประมาณสิบตัว แค่นั้นเสร็จจบงานเรียบร้อยกลับบ้านได้ครับ